ดีนักเรียนทุกคนนะครับ มาเฉลยข้อสอบกันต่อครับ เป็นข้อสอบภาคกสพฐมาตรา 38 ค 2 เนาะ ครูเฉลยเป็น EP ที่ 3 นะครับ ดังนั้น ใครยังไม่ดู EP ที่ 1 EP ที่ 2 ย้อนไปดูนะ EP นี้เป็น EP ที่ 3 ครูจะพยายามเฉลยข้อสอบต่อเนื่องครับ เพื่อให้นักเรียนได้ เรียนรู้วิธีการเรียนรู้หลักการได้รู้คำเฉลย แล้วก็ได้รู้แนวคิด เอาไว้ปรับใช้เอาไว้ประยุกต์ใช้ในอนาคตนะครับ ทุกๆข้อสอบมันมีค่าทั้งนั้นแหละ ข้อสอบมันก็จะออกวนเวียนกันประมาณนี้นะครับ คณิตศาสตร์นะครับเรียน100ข้อเนาะ100ข้อก็อย่างที่ทุกคนทราบ 60% ก็คือ 60 ข้อเนาะ ใช่ไหมครับ ก็ใครได้ 60 ข้อก็จะสอบผ่าน ไม่ต้องกังวลนะครับนักเรียนยังมีวิชาภาษาไทยมาช่วยเราอีกใช่ไหม มาในวันนี้ครูเฉลยคณิตศาสตร์กันต่อครับ นักเรียนก็ วันนี้นักเรียนจะพบว่าเขาเอาเรื่องอัตราเร็ว และก็เรื่องอายุมาออกครับ เดี๋ยวมาดูเฉลยกันครับนักเรียน ข้อแรก คุณปะ ตาอายุ 60 ปี หลานอายุ 12 ปี อีกกี่ปีตาถึงอายุเป็น 3 เท่าของหลาน คุณโจทย์ไหมครับเนี่ย โจทย์ข้อนี้คล้ายนะ คล้ายกับข้อนี้มากเลยนะ ปะ ให้ข้อสังเกต คล้ายกับ e-exam วันที่ 29 มีนาคม 67 ที่ครูทำเฉลยไป ถ้านักเรียนได้ดูเฉลยข้อนี้นักเรียนก็จะได้วิธีคิดสพฐเหมือนกัน ครูถึงบอกไงครับ อยากให้นักเรียนดูเฉลยที่ครูสอนเนาะนักเรียนจะได้แนวคิดไปปรับใช้ข้ออื่นด้วย นักเรียนดู เหมือนกันนะ หลักการคิดเหมือนเดิมนะ อันนี้เป็นตากับ ข้อสอบสพฐเป็นตากับหลาน ส่วนข้อสอบของ e-exam เป็นของ ลูกกับพ่อ ให้ดูอัตราส่วน 3 ต่อ 1 เหมือนเดิมปะ <laughs> 3 เท่าของหลานก็คือ3 ต่อ 1ปะหลานเป็น 1 ตาเป็น 3 เหมือนเดิมนักเรียนครูถึงบอกไงครับ มีใครได้ดูคลิปนี้ที่ครูเฉลยบ้างครูถึงบอกไงไม่ว่าจะเป็นข้อสอบกพไม่ว่าจะเป็นข้อสอบหน่วยงานอื่นๆถ้าเป็นคณิตศาสตร์ถ้าเป็นภาษาไทยถ้าเป็นภาษาอังกฤษถ้าครูเฉลยอยากให้นักเรียนมาฟังนักเรียนจะได้เอาไปใช้ต่อใช่ไหมครับ ครูให้ดูหลักฐานเนาะเหมือนกันเด้ เปลี่ยนจากพ่อลูกกลายเป็นตาหลานแต่หลักการคิดเหมือนเดิมมาดูครูคิดกันครับนักเรียนหลักการคิดก็จะตั้งสมการเหมือนเดิมเนาะตั้งสมการปัจจุบันกับตั้งสมการอนาคตตากับหลานแล้วก็จะได้คำตอบออกมาเหมือนเดิม นักเรียนดูเลขแล้วนักเรียนจะตกใจเขาออกแบบว่าเหมือนเดิมมากๆเลยเนาะ นักเรียนเห็นเลข12ไหมครับอีก12ปีข้างหน้า ก็ไม่น่าเชื่อเนาะข้อสอบข้อนี้ ตอบอะไรกันครับรู้ไหม ตอบ12นะนักเรียนเดี๋ยวมาดูกัน ครูเฉลยให้ดู นักเรียนแอบดูตรงนี้ให้ดูเล่น อีก12ปีข้างหน้า ไม่น่าเชื่อเนาะข้อนี้ก็ตอบ12เหมือนกันนะ <laughs> อีก12ปีข้างหน้าตาให้ดูคำใบ้เขาอีก12ปีข้างหน้าตามี พ่อมีอายุ3เท่าของลูก ข้อนี้ถามว่า อีกกี่ปีข้างหน้าตาถึงมีอายุ3เท่าของหลานคำตอบ12เหมือนกันเลยเหมือนกันแบบน่าตกใจครูขออนุญาตไฮไลท์ลบก่อนนะ ให้ดูตรงนี้ ครูขอไฮไลท์โชว์ ข้อสอบจากสำนักงานกพ.อีก12ปีพ่อมีอัตรา3ต่อ1ข้อสอบสพฐถามว่า อีกกี่ปี จะเป็น3ต่อ1ไม่น่าเชื่อเนาะเขาเหมือนเล่นมุกเดียวกันนะครับ12 <laughs> ซึ่งก็ตรงกับตัวแรกอันนี้นะครูให้ดูตลกๆนะ ให้ดูว่ามันคล้ายๆใช่ไหมแต่ครูไม่ได้บอกให้นักเรียนกามั่วหรอกให้นักเรียนคิดนั่นแหละครับแต่ว่าถ้านักเรียนคิดข้อนี้ได้ก็จะคิดอีกข้อได้อ่ะครูเฉลย อย่างรวดเร็วเนาะ นักเรียนก็แบ่งเป็นใครครับก็แบ่งเป็นปัจจุบัน ครูเขียนอันนี้เนาะจะได้สวยๆ ปัจจุบันแล้วก็อนาคตปะอนาคต อนาคต ไม่สวยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เขียนใหม่ ปัจจุบันอนาคตเดี๋ยวไม่มีพื้นที่ว่าง อนาคตนักเรียนไม่รู้ว่ากี่ปีใช่ไหมก็ให้อนาคตเป็น x ใช่ไหม x ปีเราไม่รู้อนาคตไงถูกปะ แล้วก็ตาหลานเหมือนเดิม เอาใครก่อนดีตาก่อนอยู่แล้วปัจจุบันตา60ปีปะ หลานนะ โจทย์บอกเสร็จสับหลาน12ปีก็เขียนไปนั่นเหมือนเดิมปะ อนาคตอะอนาคตเราไม่รู้กี่ปีอนาคตตาจะอายุ50 60บวก x เดี๋ยวครูจะพิสูจน์สมการให้เรียนดูว่าเราคิดถูกโอเคไหมครับต่อไปหลานนะ หลานคือ12บวก x ครูบอกแล้วไงครับเรียน ถ้านักเรียนรู้อะเราทำได้หมดแหละ ครูขออนุญาตครับจะได้เล็กลง แบบนี้ อย่างนี้ป่ะ ขยับนิดนึง ต่อไปเขาบอกว่า อีกกี่ปี ตาจะ3เท่าของหลานก็คือ x ปีใช่ไหมเราก็ไม่รู้ก็มาตั้งสมการใช่ไหมขออนุญาต เขาบอกว่าอีกกี่ปีไม่รู้ ตา ขยับครับ ตาจะมีอายุ3เท่าของหลาน เขียนอย่างนี้เลยกันนะนักเรียน นักเรียนรู้อยู่แล้วล่ะว่ามายังไง ครูเคยสอนในคลิปที่แล้วแล้ว ใครยังไม่ดูคลิปนี้ย้อนไปดูหน่อยนะครับคลิปของกพ.เนี่ยเดี๋ยวครูแปะไว้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะสดๆร้อนๆของปีนี้เลย อ่ะโจทย์บอกว่าตาต่อหลานคือ3ต่อ1ใช่ปะเท่ากับ3ต่อ1ครูรู้ได้ไง3ต่อ1นี่ไง3เท่าไง ขยับเนี่ยครับ3เท่า อ่ะขยับตรงนี้อีกเนี่ย3เท่าเห็นปะ3เท่าของหลานก็คือ3ต่อ1ไงครับ เห็นปะถ้าเรารู้จริงสบายก็เหมือนเดิมนั่นแหละ อ่ะแล้วก็ไปเลือกอายุตาในอนาคตมา60บวก x กับ12บวก x ใช่ไหม 60 บวก x คุ้นไหม เหมือนเดิม 12 บวก x หลักการคำนวณยังเหมือนเดิมเลย สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวสังเกตมีแค่ตัว x ครับ แสดงว่าเป็นไม่เกินม.ต้นป.6 ก็เป็นตัวแปรเดียวเหมือนกันนะครับครูถึงบอกไง สมการเชิงเส้นหลายตัวแปรกว่าจะเรียนเราเรียนม.ปลายครับ หลักๆ x y z อ่ะส่วนใหญ่ก็จะเกินม.ปลายแล้วโอเคไหมครับ แต่ม.ต้นก็มีนะ2ตัวแปรสมัยเนี้ยถูกไหมครับ หลักสูตรใหม่ แต่นี่แค่ตัวแปรเดียวครับ เด็กป.6 ทั่วๆไปก็เรียนตัวแปรเดียว ตัวแปรแบบนี้เขาก็เรียนกันแล้วโอเคไหมครับ อ่ะย้ายข้างย้ายข้าง ครูพยายามพูดให้นักเรียน มีความมั่นใจมากขึ้นว่านักเรียนยังทบทวนทันนะครับ เรายังเรียนรู้ทัน มันไม่ได้ไกล มันไม่ได้ไป มันไม่ต้องไปเรียนถึงระดับมหาลัย คือว่านักเรียนสามารถทบทวนพื้นฐานคณิตศาสตร์นะครับป.6 ถึงม.3 อะไรอย่างเงี้ยนักเรียนก็จะคล่องตัวแล้วก็ทำข้อสอบได้ โอเคนะครับ ย้ายข้าง ย้ายอย่างนี้เนาะ แก้สมการปกติเลยครับ หลักการแก้สมการไขว้ ก็ฝั่งหนึ่งก็60บวก x คูณ1ก็จะได้60บวก x อีกฝั่งหนึ่งใส่วงเล็บสวยๆ ก็จะเป็น3คูณกับก้อนของ12บวก x นี้ แล้วก็กระจายครับเขาเรียกกระจายเข้าวงเล็บ กระจายกระจาย อ่ะก็จะเป็น60ครูขยับ ก็จะเป็น60บวก x เท่ากับ12 3 36ลบ 3x ครูขอโทษบวก 3x ก็คูณเข้าไปเนาะ60บวก x เท่ากับ36บวก 3x ก็ย้ายข้าง นี่เดี๋ยวครูพิสูจน์ให้ดูด้วย สมการมันใช้ได้จริงอ่ะเอามาต่อ ตัวแปรส่วนตัวแปรตัวเลขส่วนตัวเลข36บวกอยู่ย้ายมาลบเห็นไหมครับแก้สมการปกติ 3x อยู่กับที่ย้าย x ไปลบ ได้ออกมาเป็น 2x เท่ากับใช่ไหมครับ 2x เท่ากับ24เนาะ ดังนั้น x เดียวคือ12เราให้ x เป็นอะไรเราให้ x เป็นอนาคตก็คือปีใช่ไหมอีกกี่ปีนั่นเอง อีก12ปี ตาจะมีอายุเป็น3เท่าของหลานคิดว่าจริงไหมครับ12ปีครูโชว์จริงสิครับลองกลับไปตรงนี้ เอา12ไปบวก สมมติอันนี้เป็น12ใช่ปะ ก็กลายเป็น72อ่ะเอา12ไปบวก12ก็กลายเป็น24ลองสิตั้ง74 72 60บวก12ได้72 12บวก12ได้24 24 24 1 24 24 3 72ก็ได้3ไง3เท่าไงอีก12ปีตาจะอายุ3เท่าของหลานครูคิดเป็นไงครับ แก้สมการย้อนหลังเนี่ยคำตอบ 100% ครับใครตอบ12ได้ 100% ครูพาน ไปดูข้อต่อมาข้อนี้ป่ะ ข้อนี้หลายๆคนคิดว่ายากจริงๆง่ายมากครูสอนไปแล้วอ่ะขอย้อนดูโชว์ด้วย ครูไม่เคยเพิ่งทำคลิปครับคลิปนี้สอนมาแล้ว4ปีครูเขียนชัดเจนว่ามันจะมี2อย่างที่เรียกว่าระยะทางกับสิ่งที่เรียกว่าการกระจัด ระยะทางคือเส้นตรงนักเรียนดูครับเดินทางเป็นสามเหลี่ยมใครยังไม่เคยดูคลิปนี้ลองไปดูครับ ครูสอนไว้อย่างละเอียดและครูจะแปะที่ใต้คอมเมนต์ไว้ให้ครับ ครูสอนจริงจังเห็นไหมถ้านักเรียนเคยเรียนกับครูเนี่ยนักเรียนดูครูพูดขำๆเนี่ยครูเปิด สมัยก่อนครูยังตัดคลิปไม่เป็นนักเรียนดูดิ นักเรียนจะเห็นพัฒนาการของครู ครูตัดคลิปไม่เต็มขอบเห็นปะครูยังไม่เก่งนะเนี่ย คนเราพัฒนากันได้เมื่อก่อนครูไม่เก่งครูตัดคลิปไม่เต็มขอบตัดยังไงก็ตัดไม่เต็มเพราะไม่เป็นไงก็เรียนเองอะครับแต่ครูก็มีความตั้งใจจะสอนนักเรียนต่อให้มันไม่เต็มมันก็สอนนักเรียนได้ถูกไหมครับแต่ปัจจุบันนี้ครูตัดคลิปเต็มแล้วเนาะโอเคนะ ครูโชว์เห็นไหมเมื่อ4ปีที่แล้วเนี่ยคลิปนี้นักเรียนก็ดูกันเยอะดูครับ ระยะทางกับการกระจัดนักเรียนดูภาพจะเข้าใจระยะทางคือเส้นยาวครับก็คือ6บวก8ป่ะ เนี่ยระยะทาง ถูกป่ะ14การกระจัดคือเส้นตรงใช่ป่ะเส้นตรงคือเส้นที่สั้นที่สุดก็คือเส้น พีทาโกรัสใช่ไหมก็คือได้10เห็นป่ะความต่างเนี่ยเห็นป่ะ แค่นี้เองดังนั้นนักเรียนอ๋อผมเคยเรียนกับครูผมจำได้ ถ้าโจทย์ถามเส้นสั้นคือโจทย์ถามการกระจัดไง แต่ถ้าโจทย์ไม่ได้บอกว่าเส้นสั้นที่สุดก็คือคิดปกติ นักเรียนครับครูทำให้ดูอะไรบางอย่างนักเรียนเห็นไหม นี่เขาเรียกว่าตัวเลขทางคณิตศาสตร์จากพีทาโกรัสให้ดูคำๆนะเคยเรียนใช่ไหมม.ต้นอ่ะ6ขอวงแล้วกันนะ6 8อีกอันหนึ่งจะได้10เคยเห็นไหมครูขออนุญาตเขียน6 8 10อีกอันหนึ่งคืออะไร3 4 5 3 4 5 6 8 10ด้านของ มุมฉากพีทาโกรัสเนี่ยคณิตศาสตร์พื้นฐานถูกไหมครับครูอยากให้เรียนรู้เวลานักเรียนได้เรียนกับครูนักเรียนจะเข้าใจหลายๆอย่างจนติดปฏิปต่อได้และการทำข้อสอบไม่ใช่ยากมาดูครูสอน ย้อนไปดูคลิปนี้ได้นะเดี๋ยวแปะไปที่ใต้คอมเมนต์ อ่ะดูครูสอนสอนแบบสุดเอาง่ายๆเลยนะ นายเอเดินไปทางทิศเหนือนักเรียนก็เดิน นายเอเดินไปทางทิศเหนือ65กิโลครูเดินแล้วนะ65กิโลเมตรขอเขียนตรงนี้แล้วกัน65 km แล้วเขาบอกว่าเดินย้อนมาทางเดิม35กิโลย้อนมาทางเดิมคือทับเส้นเดิมนะเรียนดู ทับเส้นเดิม ย้อนมาทางเดิมกี่กิโล35 km รู้ใช่ไหมเนี่ยณตอนนี้นักเรียนจะรู้แล้วตรงนี้ถึงตรงนี้คือเท่าไหร่ เหลือเส้น30 km นี่คือจุดที่เราจะต้องใช้ ก็เขาเดินไปแล้วก็เดินกลับไง มันเหลือเส้นทางอยู่แค่นี้ ถูกไหม30 กิโลเมตร ต่อมาเขาบอกว่าเดินไป 90 องศาเด็กงง ครูทำไมต้อง 90 ครูตอบโรงเรียนได้ ถ้าเดินไม่ 90 จะใช้พีทาโกรัสไม่ได้ แต่ถ้าเดินเป็น 90 จะเกิดพีทาโกรัส เพราะพีทาโกรัสคือด้านที่เป็นมุมฉาก เขาก็เลยบอกว่าเห็นปะทฤษฎีเป๊ะๆ 90 องศาครูเดินครับ เดิน 90 องศาเป็นพีทาโกรัสเห็นปะ แล้วตรงนี้เขาบอกว่าเดินกี่กิโล 40 กิโล นักเรียนจะเห็นตัวเลขอีกตัวนึงแล้ว ครูไฮไลท์ แล้วโจทย์ถามว่าเดินเป็นระยะใกล้ที่สุด ระยะใกล้ที่สุดเขาเรียกระยะที่เรียกว่าการกระจัด การกระจัดภาษาฟิสิกส์เขาเรียกเวกเตอร์ S ครับ ดูครูเขียนเล่นๆอยากให้ความรู้นักเรียนครับเวกเตอร์ S เวกเตอร์ S คือตรงไหนครับเวกเตอร์ S คือจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้าย เริ่มต้นตรงไหน เริ่มเดินตรงนี้นะ จุดสุดท้ายอยู่ไหน นี่ลูกศร จุดเริ่มต้นชี้ไปที่จุดสุดท้าย อันนี้คือเริ่ม เรียกการกระจัด อันนี้จุดสุดท้ายที่เขาไปถึง แค่นี้เส้นอื่นไม่เกี่ยว ดังนั้นตรงนี้คือ S ลูกศรที่เรียกว่าการกระจัด ดูครูสอนเทคนิคอย่างง่ายก่อน เด็กปกติเขาไม่ทำมันหรอก ข้อนี้เขารู้หลักการเส้นมุมฉาก เห็นอะไรนี่ไหมนี่3ป่ะ3 4จำเมื่อกี้ได้ป่ะ3 4 5 30 40ด้านเนี้ยเดาได้อยู่แล้วล่ะคือ50คำตอบคือข้อนี้ตอบ50ใครตอบ50กิโลเมตรอะถูก แต่อันเนี้ยมันเด็กน้อย ถ้าพูดแบบเนี้ยใครก็พูดได้ใช่ไหมมันสอนไม่จริงจังอ่ะครูจะสอนให้ดูว่าในความเป็นจริงแล้วเลข50ไม่ได้เกิดจากการบวกเลข50มายังไงกันแน่ มาดูครูสอน เวลาสอนนักเรียนต้องสอนให้รู้จริงครับขออนุญาตวาด มันจะเหลือแค่นี้ใช่ป่ะเนี่ยมันจะเหลือแค่นี้ แค่นี้ อันนี้คือ30อันนี้คือ40แล้วนักเรียนต้องการหาเส้นนี้ เส้น S ลูกศรก็คือการกระจัด นักเรียนสังเกตเห็นไหมมันเกิดจากด้านตรงข้ามมุมฉากเนี่ยครับก็เลยเกิดพีทาโกรัสได้ สูตรของพีทาโกรัสครูใส่เลยนะเนี่ย S กำลังสองเท่ากับด้านประกอบ ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือด้าน S ครับเนี่ย เท่ากับด้านประกอบยกกำลังสองก็คือ40กำลังสองบวกกับ30กำลังสอง40กำลังสองได้ 1,600 นะห้ามมั่วนะ4 4 16เติม0 2ตัว3 3 9ได้900ได้ 2,500 จินตนาการดีๆ 2,500 คือ S ลูกศรกำลังสองนะ ขอเขียนให้สวยหน่อย มันคือ S ลูกศรยกกำลังสอง S ลูกศรยกกำลังสองนะเราต้องการกี่ S เราต้องการ S เดียว square root S เดียวใช่ปะ ก็ถอด square root 2,500 นักเรียนรู้อยู่แล้วเนาะ 2,500 ก็คือ 50 คูณ 50 ถอด root ออกมาก็เป็น 50 กิโลเมตร หน่วยตาม ที่เขาให้มา km km ครูโชว์ชัดเจนปะระยะทางที่สั้นที่สุดคือการกระจัดก็คือเส้นเนี้ย เส้นน้ำตาลครูเนี่ย โอเคไหมครับ ระวังดีๆนะ ถ้าโจทย์ถามระยะทางตอบอะไร ครูเคยสอน ระวังดีๆนะ ถ้าโจทย์ถามระยะทาง เขาแกล้งเลยนะ ระยะทางคือ s ธรรมดาครับ ไม่มีลูกศรระยะทางเป็นสเกลาไม่ใช่เวกเตอร์ ใครไม่รู้ย้อนไปฟังครูสอนได้ <laughs> โอเคไหมครับ ระยะทาง ถ้าถามระยะทางเรียนต้องตอบอะไรครับ 40 บวก 30 ได้ 70 ครับ ระยะทางคือ 70 นะ ขึ้นอยู่กับว่าโจทย์ถามอะไร แต่ข้อนี้โจทย์ถามตรงนี้ โจทย์ถามการกระจัด ไม่ได้ถามระยะทาง ให้ระวังว่าโจทย์ถามอะไร ถูกปะระยะทางคือคิดทั้งหมด การกระจัดคือเส้นตรง เส้นตรงคือจุดที่สั้นที่สุดก็คือ 50 นั่นเอง ครูสอนเคลียร์หมดแล้วเนาะ ก่อนไปครับ แจกเอกสารประกอบคลิปติว แจกข้อสอบนี้แหละ แล้วก็แจกคลิปติวหัวข้ออัตราเร็วการคำนวณอายุที่ใต้วิดีโอนะครับ ตรงไหนที่เรียนขอบคุณครูครับ มองไปที่ใต้คอมเมนต์ ครูแปะ คลิปติวไว้บนสุดปักหมุดไว้ให้ที่ตรงคอมเมนต์นั่นแหละ รวมถึงเอกสาร โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเข้าใจลึกซึ้งเนาะ ไว้เจอครูในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ